สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเฉลยข้อสอบ NETSAT ปี หกห้า นะคะ ข้อนี้ให้รูทสองเขียนในรูปทศนิยมไม่รู้จบได้เป็นรูทสองเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่สองหนึ่งสามห้าหก ไปเรื่อยๆนะคะ สมมุติให้รูทสองเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง หรือ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่หนึ่ง ซ้ำ จะเขียนทศนิยมไม่รู้จบแบบซ้ำนี้ในรูปเศษส่วนได้ในข้อใดนะคะ คือข้อนี้เขาต้องการเปลี่ยน หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่หนึ่ง ซ้ำเนี่ยให้อยู่ในรูปเศษส่วน ซึ่งตัวนี้นะคะมันเป็นทศนิยมซ้ำ ซึ่งทศนิยมซ้ำนะคะ ก็คือจำนวนตรรกยะ จำนวนตรรกยะก็คือจำนวนที่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้นะคะ ซึ่งมันก็จะมีสูตรในการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วน แต่ว่าเราจะทำวิธีตรงก่อนนะคะ ก็คือวิธีที่หนึ่ง เราจะให้ตัวแปร a นะคะ แทน หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่หนึ่ง ซ้ำ ซึ่ง หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่หนึ่ง ซ้ำเนี่ย มันก็คือ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่หนึ่ง ไปเรื่อยๆ อย่างนี้ ก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่ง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  อย่างนี้ แล้วทีนี้สังเกตว่ามันเป็นสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นตัวที่สองเราจะเอา หนึ่งร้อย ไปคูณกับ a มันจะได้เป็น หนึ่งสี่หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่หนึ่ง อย่างนี้นะคะ เราจะให้ตรงนี้เป็นสมการที่หนึ่ง และตรงนี้เป็นสมการที่สอง จากนั้นก็จะเอาสมการที่สองลบสมการที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย a ลบ a ฝั่งนี้ก็จะเป็น หนึ่งสี่หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่หนึ่ง ไปเรื่อยๆ ลบ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่หนึ่ง ไปเรื่อยๆเหมือนกัน ลบกันนะคะ ตรงนี้จะได้เป็น เก้าสิบเก้า a และฝั่งนี้นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ จากนั้นเราก็ย้าย เก้าสิบเก้า มาหารเลยค่ะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วน เก้าสิบเก้า ซึ่งก็จะเป็นช้อยส์ข้อสองนะคะ เดี๋ยวจะลองทำอีกวิธีหนึ่งดูว่าคำตอบมันจะได้เท่ากันไหม เพื่อตรวจสอบคำตอบของเรานะคะ วิธีที่สองก็คือแทนสูตรค่ะ ซึ่งสูตรในการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วนเนี่ยก็คือจำนวนทั้งหมด ทั้งหมดนะคะ ลบด้วยไม่ซ้ำ แล้วตัวส่วนเนี่ย ถ้าซ้ำ ซ้ำจะแทนด้วยเลขเก้า ไม่ซ้ำ จะแทนด้วยเลขศูนย์ค่ะ ซึ่งข้างล่างนี้เราจะดูจากจุดข้างบนนะคะ คือตรงนี้ ซึ่งจะเห็นว่ามันเป็นซ้ำอยู่สองตัว ถ้ามันเป็นแบบ สี่ หนึ่ง หนึ่ง แล้วจุดจุดอย่างนี้มันก็จะเป็นซ้ำ เก้า ศูนย์ เก้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมาแทนในข้อนี้กันค่ะ ทั้งหมดก็คือเลขทั้งหมดนะคะ เราจะไม่ดูทศนิยม ก็คือมีเลขหนึ่ง เลขสี่ เลขหนึ่ง แล้วก็จะเขียน หนึ่ง สี่ หนึ่ง นี่เลยค่ะ ลบด้วยจำนวนที่ไม่ซ้ำ สี่กับหนึ่งเนี่ยมันคือซ้ำ แต่ว่าที่ไม่ซ้ำก็คือเลขหนึ่งข้างหน้าใช่ไหมคะ เราก็จะเขียนหนึ่งเลย แล้วก็ตัวส่วนอย่างที่บอกไปว่าซ้ำสองตัว แล้วก็มีจุดอยู่สองตัว ก็จะเขียนเป็น เก้าสิบเก้า อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบส่วนเก้าสิบเก้า คำตอบก็ตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นตอบช้อยข้อสองค่ะ